ละหน่อยแล้วมันก็เป็นรูปเป็นร่างเอง เดี๋ยวมันก็เป็นรูปเป็นร่างเอง ทุกสิ่งทุกอย่างก็มาจากเหตุละพี่น้องนะ เหตุใดเหตุใดสร้างเหตุใดลงหลักปักฐานนะ เมื่อมีเหตุในการได้ลงหลักปักฐานแล้วนี่ก็ เดี๋ยวมันก็มีคนมาร่วมนะร่วมสนับสนุนร่วม สร้างร่วมยินดีร่วมอนุโมทนานะเป็นบุญเป็นกุศลของสาธุชนของวัดป่าภูจันทร์หอมเราด้วย วัดป่าภูจันทร์หอมกะ ถามว่าแรงบ่กับบ่แรงบ่นั่นพี่น้องแต่ว่าวันนี้อากาศก็ดี เออแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ยร้อนมากเลยล่ะนะ ร้อนมากถึง สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ดองศาเออไปบ้านไหนเขียนแผ่นทองเรียนเชิญเด้อนะมาเขียน มาเขียน ส่วนไปที่เขียนเสร็จแล้วก็หาเก้าอี้นั่งส่วนน้ำดื่มก็อยู่ในถังพิจารณาเอาเด้อ ก็จะกินข้าวกินน้ำก็อิ่มหมดที่เนาะ พออยู่พอนั่นกันอยู่ดอก อืม
ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ
อืม นั่นอย่าเอาหันซ้ำนี่แหละเหตุผลของการมาสวย อืม เหตุผลของการมาสวยเป็นสันละ อืม มาแต่เช้า ก็ไปรับผิดชอบหน้าที่แอดมิน เขียนเลยคุณโยมนะก็เขียนใส่แผ่นทองไม่ใช่เขียนเลยนะ พระกับเบาหวานขึ้นเบาหวานลงพี่น้องเอ้ยก็สิตายแหละว่าตายแหละยามใด อืม เทศเจดีย์แล้วสิบ่ได้บรรจุเขาในเจดีย์ประจักษ์ คิดว่าอย่างหนึ่งเราก็ได้เออผู้สร้างเจดีย์ใส่กระดูกเจ้าของบ่เป็นเดือดดีบ่น้อบ่เหลือคือเด้ เมื่อวานน้ำตาลลงเจ็ดสิบสันเข่าก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย บุกเวียกหลาย พาพระพาโยมบุกเวียกกระโพด พระอยู่วัดก็บ่ได้พักผ่อนอีหยังกันกระดอกกระเดียได้เฮ็ดเวียก ซอยกัน ญาติโยมหลายฝ่ายก็มาเตรียมงานเตรียมหันเตรียมนี่มื้อละเล็กละน้อยไป นะ ก็จังเห็นนี่แหละฝ่ายสร้างฝ่ายหยังก็ซอยกัน อืม ซอยกัน
อ้ายข้อยคือมาวัดแล้วมื้อนี้ฮะ
ซอยกัน ก็เรียกว่าช่วยกันจัดสถานที่ช่วยกันสร้างช่วยกันดูแล ในส่วนนี้เบาหวานลง เมื่อวานตอนเช้าเนี่ยก่อนจะฉันภัตตาหารเช้านี่น้ำตาลลงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เก็บเลยเมื่อวานนี่ คอยว่าก็จะได้กี้ถือกันถือเขาโอนถึงกองฟ้อนเอาบรรจุเขาในเจดีย์ซะแล้ว ใครในยังมีลมหายใจป้องแวบป้องแวบไม่อยู่ เออเป็นนั่งว่าแหละพี่น้องบ่ประมาทพี่น้องนะไม่ประมาทในบุญกุศลเพราะฉะนั้นแล้วความพร้อมของใครพร้อมก่อนก็ทำก่อนนะ รู้ก่อนเห็นก่อนทำก่อนได้ก่อน อืมเพราะฉะนั้นแล้วนะความ